เอาละครับผมกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมบอกไว้เลยว่า ผมไม่เห็นคลิปของคุณที่ชื่อว่ากายกายกาอากายอะไรนะกิจกิจงายมั้งนะฮะเขาแบบทำคลิป One Punch Man แล้วเห็นเขาขิงผมจังเลยอะฮะแบบว่าเห็นเขาทำคงทำของรอแฟดประกายแสงเนี่ยโอ้โหโหดเหลือเกินแบบ โอ้เติมไปเยอะมากๆเลยเห็นเขาบอกว่าแบบโอ้โหพลังขึ้นมา สาม สี่ ห้าแสนในเวลา สองสาม วันเฮ้ยผมอยากรู้จริงๆเลยนะครับว่าแบบพลังเขาขึ้นมาคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยพลังเขาขึ้นมาคนเดียวหรือเปล่านะหรือว่าพลังผมก็ขึ้นด้วยนะเอ๊ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อเขาเขาคนนั้นนะครับ คือผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเตรียมตัวเหมือนกันผมเตรียมตัวที่จะเตรียมของให้กับเจ้าแฟดประกายแสงเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะผมบอกเลยว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะต้องมาบอกลาราชาใต้ดินตัวที่อยู่คู่กับผมมานานแสนนานราชาใต้ดินเนี่ยเป็นสายอุปกรณ์นะฮะนี่ฮะเป็นสายอุปกรณ์นะครับซึ่งเจ้าแฟดประกายแสงเนี่ยก็เป็นสายอุปกรณ์เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะเอามารีแฟดผมอาจจะเอามารีเจ้าราชาใต้ดินเพื่อเอาไปใส่แฟดประกายแสงนั่นเองนะครับผม ผมบอกเลยนะครับว่าราชาใต้ดินผมเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพลังอะไรพวกนี้เนี่ยมาเทียบกับคิงผมดีกว่าคิงผมพลังสามล้านหนึ่งนะฮะพลังโจมตีก็เกือบจะหกแสนละความไวนี่ก็เรียกได้ว่าจรวดทางเลียบนะครับแล้วมาดูราชาใต้ดินของผมนะครับราชาใต้ดินของผมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าพลังนี่ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะประมาณสองล้านแปดโจมตีอยู่ที่ห้าแสนนะความไวอาจจะไม่เยอะมากนะอาจจะเป็นรองคิงอยู่แต่แบบมันอยู่ในทีมปีศาจมันก็ยังโหดไงมันก็ยังโหดอยู่นะเห็นคนคนนั้นก็บอกว่าผมแบบเอาเวลาไปปั้นตัวที่ไม่ค่อยเก่งโอ้โห ผมขึ้นเลยผมได้ยินคำที่แบบว่าเอาไปปั้นตัวที่แบบว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกเลยว่าตัวมันไม่ค่อยเก่งแต่แบบผมดูด้วยสายตาลึกๆของเขาแล้วคุณพูดอะไรคุณเกรงใจดาบ lightsaber บวกสี่และก็ตาเฉพาะบวกหกของราชาใต้ดินผมด้วยอุปกรณ์นี่เซตมาเฟียหกดาวทั้งเซตเลยทีเดียวนะผมบอกเลยนะว่าแฟดประกายแสงมาเนี่ยไอเทมพวกนี้ก็จะไปอยู่ในแฟดประกายแสงของผมพลังแฟดประกายแสงผมก็จะสองล้านเจ็ด สองล้านแปดนะครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ยนี่มันอยู่ในช่วงการเกทับกันหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยนะครับว่า แฟดประกายแสงผมนี่ไม่ธรรมดาแน่ๆเพราะว่าจะพิเศษใส่ไข่นะครับผมเล่นอะไรของกูวะเนี่ยมุกโอ้ปวดกระบาลเลยครับผม ผมนี่แบบเห็นเขาทำคงทำของแล้วผมแบบโอ้โห ผมขึ้นผมขึ้นผมยืนขึ้นเลยเนี่ยทำคลิปขิงกันเดี๋ยว เอฟ ซี เข้ากันมาด่าอีก เอฟ ซี เขายิงเยอะๆอยู่เออวอนโดนตีนจริงๆเลยจารเจเนี่ยไม่เป็นไรครับไม่โดนด่านอนไม่หลับครับผมช่วงนี้นะเออโดนด่าฉลองปีใหม่หน่อยก็ดีนะครับผมมีแพ็คอะไรให้ผมแบบมาเติมไหมนี่โอ้โหเติมอีกเลยนี่ได้การ์ดอัพดาวห้าใบโอ้โหเติมเงินโชว์ไปโอ้ยเดี๋ยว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 เซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้ก่อนเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้ก่อนนี่นี่นี่ตรง สิบแปด เค เนี่ยเนี่ยปิดไว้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 นี่เนี่ยผมผมเอาเมาส์ปิดไว้แล้วนะน้องๆไม่เห็นหรอกนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเขาจะบอกว่าพี่เจแบบมีของดีแต่กักเอาไว้อะไรเงี้ยคือผมก็ไม่อยากจะแบบมาเปิดตัวเปิดใจทำคลิปใส่ภาพหน้าปกว่าเอาจริงอะไรเงี้ยผมยังไม่อยากทำอย่างนั้นนะผมเล่นเงียบๆของผมแล้วผมก็พลังขึ้นหล่อๆของผมคนเดียวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอบนี่แคปตรงนี้ไปใช่ไหมแคปตรงนี้ไปแล้วก็บอกว่าเอาจริงแล้วใส่ฟอนต์ตรงนี้เอาจริงแล้วนะครับผมไม่อยากทำอ่ะแต่ทำก็ทำได้หรือเปล่าก็ได้อยู่แต่ก็ไม่อยากจะโชว์เยอะโชว์แยะนะครับผม <laughs> อะไรของกูวะเนี่ยหลักๆของคลิปนี้เนี่ยหนึ่งเลยก็จะมาขิงแล้วก็สองเลยวันนี้ผมจะมาโชว์ความโหดของเจ้าราชาใต้ดินนะฮะที่แบบน้องๆแบบบอกว่าแบบเอ้ยมันไม่เก่งอย่างงู้นอย่างนี้คือผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครทุกตัวมันเก่งหมดนะครับผมมันเก่งหมดมันอยู่ที่ว่าคุณจะอัพให้มันเลเวลสูงแค่ไหนอัพให้มันกรอบแดงบวกหนึ่งกรอบแดงบวกสองกรอบทองกรอบเขียวอะไรก็ช่างยิ่งอัพสูงไปเท่าไหร่ตัวละครมันเก่งหมดนะแล้วที่สำคัญเนี่ยราชาใต้ดินเนี่ยถึงมันจะไม่ใช่ตัว meta ก็จริงนะฮะน้องๆฟังผมไว้ให้ดีนะครับว่าถึงราชาใต้ดินมันจะไม่ใช่ตัว meta แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในทีมปีศาจมันก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะทีมปีศาจมันยังโหดอยู่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าโกเคสึมันยังไม่มาเกโลเกโลมันยังไม่มายุงแดงมันยังไม่มาซึ่งตัวที่มันใช้ได้ในทีมปีศาจราชาใต้ดินมันก็ยังใช้ได้อยู่มันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับผมผมพูดไว้ตรงนี้นะจุดๆนี้เลยนะครับผมคือมันยังใช้ได้ผมไม่ชอบมากๆเลยที่แบบว่าเขาบอกว่าแบบผมเอาเวลาไปปั้นตัวอะไรก็ไม่รู้ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเนี่ยในโหมดปีนเขาอะในโหมดปีนเขาผมอะอยู่อันดับหนึ่งอะทั้งฝั่งปีศาจทั้งฝั่งฮีโร่เลยผมไม่ได้อยู่แค่ฝั่งฮีโร่ฝั่งเดียวผมยืนหนึ่งฝั่งฮีโร่ไม่ใช่ผมยืนหนึ่งทั้งสองฝั่งครับผมคุณผู้ชมครับผมเอาละยิ่งพูดไปกูยิ่งโดน dislike โดนด่าอีกโอ้ยเอาเข้าไปน้องๆครับ เอฟ ซี จารเจช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้หน่อยครับผมวันนี้ครับผมผมก็เลยจะมาโชว์ความโหดของเจ้าราชาทะเลลึกนะเออคือเจ้าราชาทะเลลึกมันใส่ในทีมปีศาจมันก็ยังโหดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูว่าแบบเอ้ยมันโหดยังไงในทีมปีศาจไปกันเลยดีกว่ามาเดี๋ยวเรามาลองสู่กันเลยดีกว่านะครับผมคุณผู้ชม อ่าผมคิดว่าผมเอาราชาทะเลลึกไว้หน้าเลยเอาไว้โชว์ข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็ผมไม่อยากหวดกับคุณมิงแล้วอ่ะคุณมิงแบบว่ามาบอกผมว่าแบบเอ้ยคุณหวดผมทุกคลิปผมเริ่มจะดังขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเริ่มจะมีคนล้อผมว่าแบบผมเป็นกระสอบทรายของจารเจแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็ไม่เป็นไรผมเว้นคุณมิงไว้ก่อนนะครับผมไปหวดกับคนนี้ก่อนแล้วกันขอดูตัวเขาหน่อยเห็นไหมเขาก็ยังมีราชาทะเลลึกอยู่ <laughs> แต่ทำไมราชาทะเลลึกเขาเป็นกรอบแบบเนี้ยเขาเป็นกรอบน่ารักเชียเป็นกรอบสีฟ้า โอ้โหอยากเจอกับราชาทะเลลึกกรอบหนาๆครับผมเฮ้ยแต่แบบมีโกลิบาสกันทุกคนเลยนะเออเนี่ยช่วงหลังๆคือพวก top เซิร์ฟเนี่ยจะมีโกลิบาสกันหลายตัวมากๆครับเนี่ยแทบมีทุกคนเลยนะเอ้ยยะอย่างนี้ต้องมาลองเชิงลองเซิงกันหน่อยครับผมจริงๆผมว่าจะเอา ราชาใต้ดินมาไปไว้หลังนะเฮ้ยเขาเปิดก่อน ล้อเล่นผมเนี่ยเปิดก่อนสามล้านห้าแถวหน้าหายไปหมดเลยอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหม คุณผู้ชมเห็นไหม Oh my gosh โอ้โหโอ้โห ราชาทะเลลึกบอกขอดิสามหมัดไงล่ะ โอ้โห ดูความโหดดิเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ากวาด ดูครับดูราชาใต้ดินผมชอบพูดผิดเป็นราชาทะเลลึกนี่ไงแล้วผมก็ไปฟันพวกลูกกระจอกไปก่อน <laughs> ปะโถเอ้ยเออเรียบร้อยราชาใต้ดินผมไปแล้วออกมาเคลียร์แถวหน้าแล้วก็จากไปด้วยความเท่หล่อเท่นี่ไง นี่ไงพิโกโลตายไปแล้วครับผมพิโกโลตายไปแล้วมันยังไง นี่ไงทุบไปอีก โอ้โหดูดิมันมีแบบมันมีพวกลูกกระจอกออกมาป่วนนะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรครับ มาดิ เฉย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 ไม่เจ็บไม่เจ็บ เดี๋ยวเจอด้วงเดี๋ยวเจอด้วงผมแต่ว่า ราชาทะเลลึกบอกว่าขอต่อยหน่อยได้ไหมล่ะด้วงผมก็บอกว่าขอต่อยบ้างได้ไหมล่ะ คือสองตัวหลังอะถึงคุณจะทำอะไรแถวหน้าผมได้แต่คุณอย่าลืมนะว่าแถวหลังผมอะ มันยิ่งกว่าป้อมปราการแต่มันคือรถถังฝั่งธนนะครับแล้วดูแบมแบมแบมต่อยไส้แตกอะครับผมไม่อยากจะพูดเยอะแต่แบบ ต่อยที่โอ้โหสลายหายติดเพดานไปเลยครับผม Oh my gosh Oh my god man โอเคครับไปดูคนที่ชื่อ iKing ดีกว่านะฮะน่าจะแบบเป็นญาติของ iPhone หรือเปล่านี่ไม่ชัวร์นะฮะก็ลองมาดูกันดีกว่าผมลองเปลี่ยนดีกว่านะลองเปลี่ยนเป็นคอของจีนัสไหมเอาของจีนัสดีกว่านะครับผมคอจีนัสลองใช้มั่งดีกว่าถ้าเกิดเราใช้คอของราชาทะเลลึกไปเยอะๆบางทีมันอาจจะเป็นการโกงรังแกเขาเกินไปนะครับ ใครเปิดก่อนเอ่ยฝั่งนั้นเปิดก่อนครับจะเป็นโกลีบาสฝั่งนั้นเปิดก่อนแต่ผมไม่แคร์ไงดูปังแบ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 ง ด้วงโดนไปครึ่งหลอดอะครับโอ้โหแถวหน้าผมตายหมดเพราะว่าโดนสะท้อนด้วยความรุนแรงครับผม ดูดูนี่ดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่นี่ไงตีสวนไปล้านหนึ่งแล้วก็ดับเองครับผมแล้วนี่ครับผมแล้วนี่ครับแบมแบมแบม ต่อยไส้แตก ดูแถวหลังสามตัวของผมดีกว่าแถวหลังสามตัวผมสามตัวผมเนอร์เลยเนี่ยทำไมจานเจเนอร์ มาฟันมาฟันมาสี่แสนสี่แสนยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่นะสองล้านแล้วก็แบมแบมบะเด้งเลือดเป็นล้านเลือดเต็มลอสเลยครับผม ตีมายิงมา ดูราชาทะเลลึกผมดีๆนะ เพราะว่าตอนนี้ราชาทะเลลึก passive ทำงานแล้วครับมีโล่ขึ้นมาแล้วครับแบมแบมแบม ต่อยทีหายกระจายกลายเป็นเศษผงธุลีนะครับผมโอ้โห โหดจัดวะโหดจัดรัสเซียวะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกับคนนี้ดีกว่านะครับมิสเตอร์โววาลมิสเตอร์โววาลคนนี้น่าจะมีของครับมาดูจากชื่อเขาแล้วเนี่ย World Wide Web ปะเนี่ย ดับเบิลยู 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 ฝั่งเขาเปิดก่อนครับราชาใต้ดินเขาเปิดก่อนมา ห้าแสนแต่ยังเฉยๆครับแล้วของผมก็เปิดตามครับผมสามล้านห้าครับโอ้โห สามล้านห้าแล้วอย่างนี้ก็หายไปในพริบตาโอ้โหหายไปในพริบตาเลยแล้วยังไงครับพิกโกโลผมพิกโกโลผมตายไปแล้วครับผมด้วงผมยังไงด้วงผมต่อยดรจีนัทไปหมัดหนึ่งนะฮะดรจีนัทบอกคันๆยังไม่เจ็บเท่าไหร่ตีมาครับผมสำหรับบิสกิเออสำลักน้ำลาย <laughs> พูดเร็วเกินไปไงนะครับผมยังไงอัญเชิญพวกกิกกี้ออกมาไหมฝั่งนู้นอัญเชิญพวกกิกกี้ออกมาเหมือนกันครับแต่ว่าราชาที่ผมว่าเปิดไปก่อนครับห้าล้านครับผมห้าล้านแล้วยังไงครับจังหวะนี้โกลิบาสพ่นพิษออกไปครับผมหกแสนครับผมแต่ว่าติดพิษแค่ตัวเดียวแล้วมาต่อยเปี้ยงต่อยเปี้ยงไปครับผมสำหรับราชาทะเลลึกผมต่อยด้วงไปแต่ว่าไม่ตายครับผมแล้วด้วงต่อยมาเด้งเลือดคืนครับโอ้โหจังหวะนี้ด้วงผมบอกว่าดรจีนัทก็หลับไปก่อนครับบีสคิงยังไงบีสคิงมาอันติดขวัญก็แควแควห้าแสนยังไงไม่เฉยๆครับไม่เจ็บหมายเจ็บแล้วดูนี่ครับผมมีพวกกิกกี้ออกมาแล้วจังหวะนี้ราชาใต้ดินผมก็ไปกวาดพวกกิกกี้ไปก่อนกวาดพวกกิกกี้ไปก่อนแล้วยังไงครับจังหวะนี้แล้วก็ต่อยไปแบมแบมแบมจังหวะนี้เจ็บอยู่ครับผมสำหรับด้วงเขาแล้วด้วงเขาก็ต่อยขึ้นมาด้วงเขาบอกว่าไม่ไม่ยอมอะครับไม่ยอมอะครับก็มาดิครับผมก็มาดิครับแล้วด้วงผมก็ต่อยไปคืนอีกครับผมก็เจ็บอยู่เหมือนกันจังหวะนี้แล้วก็ควันมาแก้วแก้วแก้วสำหรับบิดคิงครับแต่ว่าโอ้โหยังไม่เข้าครับผมแล้วดูครับแล้วดูนี่ของจริง ปังแบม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 ปังด้วงเขายังโหดด้วงเขายังโหดอยู่แต่ว่า ราชาทะเลลึกบอกว่าต่อยไปล้านห้าไงเรียบเรียบร้อยครับติดพิษติดไฟตายครับผมโอ้โหเป็นไงโอ้โหคุณผู้ชม ของแบบนี้มันมันดูถูกกันไม่ได้นะผมพูดตรงๆนะมาดูคนนี้ดีกว่านายมุ้งมิ้งนะชื่อเขาน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งมากเลยผมชอบมากนะครับงี้ต้องไปลองเชิงหน่อย โอ้ทีมผมเปิดก่อนนะครับเนี่ย ราชาใต้ดินโชว์พลังที่แท้ทรูออกไปครับสามล้านโอ้โหแถวหน้าคือหายหมดนะครับผม โอ้ไม่บอกนี่นึกว่าหมาเฝ้าบ้านออกมาตีนะฮะตีแรงเกิน โอ้โหดูครับด้วงเขาติดทั้งพิษติดทั้งไฟครับผมโอ้โหโดนไปแบบนี้ผมบอกเลยว่าเขาน่าจะเจ็บหนักอยู่มากๆเลย รอบนี้น่าจะตายหรือเปล่ายังไงนี่ไงโดนตีเคาน์เตอร์ครับตีสวนครับผมตีการ์เด้นไปครับผมเป็นไงภาษาอังกฤษผมก็มาจังหวะนี้พิกโกโลฝั่งนู้นยังไงพิกโกโลมาตีด้วงผมครับตายเองหรือเปล่าตายเองหรือเปล่าตายเองหรือเปล่าไม่ตายเองครับผมแล้วจังหวะนี้ครับผมแล้วดูครับโอ้โหดูดูพวกกิกกี้โผล่ตัวออกมาทำไมโผล่ออกมาทำไมนี่ฟันไปห้าล้านนี่ยังเฉยเฉยยังเฉยเฉยนี่ไงสาหร่ายสบายลูซิท่ามาฆ่าแถวหน้าผมจังหวะนี้ด้วงฝั่งนั้นไม่ใช่ด้วงฝั่งนั้นครับผมเป็นราชาใต้ดินฟันมาสะท้อนกลับไปสะท้อนกลับไปเจ็บเจ็บแบมแบมแบมนี่ไงเจอราชาใต้ทะเลลึกผมนี่ไงเจอด้วงผมต่อยอีกยังไงผมพากไม่ทันแล้วจะสำลักน้ำลายตัวเองนะครับผมโอ้โหอัญเชิญพวกกิกกี้ออกมาอีกแล้วเอามาบังละเอามาบังแถวหลังเอามาบังแถวหลังทำไม เฉยๆไม่เจ็บไม่เจ็บแล้วดูครับผมดูราชาทะเลลึกผมดีกว่าแบมแบมแบม ต่อยทีหน้าจอสั่นขวัญขวายอะไรคือขวัญขวายวะงงตัวเองเหมือนกันนะครับน้องๆถ้าเกิดพี่เจพูดอะไรไปแบบไม่มีความหมายต้องขออภัยด้วยนะขนาดผมแบบบางครั้งผมยังไปถามคุณครูภาษาไทยเลยนะครับว่าทำไมความพยายามไม่เคยมีความหมายครับครูภาษาไทยถึงกับมองผมอะแบบ ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธออืมใช่ครับเพราะว่าแบบบางทีความพยายามมันก็ไม่มีความหมายทำเท่าไหร่เธอก็ไม่หันมามองดราม่าเฉยกูเครียดเลยวะนะครับผมมาปุ๊บเข้าบ้านกิวมาเพื่อจะรับของแก้เขินนะแต่ว่าไม่มีอะไรให้รับครับผมกดออกไปคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าราชาใต้ดินเนี่ยมันไม่ได้โหดแค่แบบใน พี วี พี นะพวกผ่านดงผ่านด่านตีบอสบอสกิลอะไรพวกนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับผมอย่างถ้าเกิดไปดูในคลิปเก่าๆเนี่ยที่ผมตีโบลอสใช่ไหมเจ้าราชาใต้ดินเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage ใส่โบลอสได้ดีมากๆนะฮะก็ลองไปดูกันได้แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้ตีเนี่ย damage น่าจะไม่เยอะนะเพราะว่าดูดิ buff แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองคือแบบผมไม่เข้าใจนะว่าแบบเซิร์ฟอื่นเขารวมกันบึ้มบั้มแต่เซิร์ฟผมแบบไม่มีการรวมซึ่งเซิร์ฟผมจะล้างมากเลยผมนี่โวยวายแล้วนะผมโวยวายแล้วนะโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปลองตีอันนี้ดีกว่าผมอยากลองตีเจ้าหายนะบุกเนี่ยอีกสองนาทีนะอีกสองนาทีมีอะไรให้ทำรอไหมเนี่ยโอ้โหนี่ไงเปิดหาดาวรอดีกว่าคือแบบดาวเรามันก็แบบมันมีไม่เยอะเนาะแต่คือแบบผมก็ไม่มีตังค์ไปเติมด้วยอ่ะแบบผมช่วงนี้ผมจนมากๆอะครับน้องๆผมไม่มีตังค์จะมาเติมเกมนะถ้าเกิดใครที่อยากสนับสนุนพี่เจทำได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้ครับผมคอมเมนต์ไว้หน่อยนะคอมเมนต์กดไลค์คอมเมนต์นะฮะคลิปนี้ผมขอสักแบบสัก สองหมื่น ไลค์ได้ไหมฮะน้องๆเออแบบผมจะได้แบบมีตังค์ไปเติมสู้กับกายหงิดอะไรเงี้ยคือช่วงนี้ผมว่าไม่มีตังค์ไปเติมอ่ะ เนี่ยทำไงผมจะมีตังค์ไปเติมแบบเนี้ยแบบสัก สามหมื่น แบงค์ใช่ไหมแบบแต่กายหงิด สามหมื่น แบงค์นี่เร่งมาแล้วก็ใส่ฟอนต์ตรงนี้ว่าเอาจริงแล้วนะเออเอาจริงเกินเอาจริงไปไหนเนี่ย <laughs> ไปครับผมนี่ครับเปิดเล่นๆไปเปิดเล่นๆหาดงหาดาวชิวๆครับเราไม่ต้องไปรอแบบเพิ่มอัตรา drop หลายๆคนก็ถามผมนะแบบทำไมพี่ไม่เติมเอาวัสดุวิจัยแบบกายบ้างคือต้องบอกว่าในบ้านผมผมเติมจนไอ้หนังสือเนี่ยไอ้หนังสือบันทึกวิจัยหนังสือม่วงนี่มันมันจะไม่พออัพแล้วนะแล้วหนังสือม่วงมันไม่ได้หาง่ายๆนะยิ่งอัพขั้นสูงๆเนี่ยมันต้องใช้หนังสือม่วงค่อนข้างเยอะนะฮะอัพขั้นสูงๆเนี่ยใช้หนังสือม่วงทีละหกสิบเล่มเจ็ดสิบเล่มแปดสิบเล่มซึ่งแบบหนังสือม่วงหาอาทิตย์หนึ่งอ่ะหาได้สุดๆ ยี่สิบสามสิบ เล่มนะคือมันหายากมากพูดแล้วก็สุ่มหีบสุ่มตาก็กดสุ่มตาไปเล่นๆครับผมเอ่อตราอาวุธใช่ไหมแฟลชประกายแสงจะเป็นสายอาวุธตอนนี้ตราอาวุธผมมี หนึ่งพัน โอเคน่าจะขึ้นห้าดาวได้ไม่ยากนะก็ได้มาปุ๊บก็น่าจะขึ้นห้าดาวได้เลยนะฮะคุณผู้ชมมาครับผมหายนะบุกมาแล้วเรากดเข้าไปเลยไหมกดสร้างทีมเลยดีกว่าครับผมคุณผู้ชมครับรับสักเลเวลเก้าสิบแล้วกันนะขอแบบตึงๆขอแบบตึงๆตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึงแล้วก็ผมจะเปลี่ยนนี่ครับราชาใต้ดินกับราชาทะเลลึกไปเลยดูครับผมเดี๋ยวรู้เลยว่าจะเป็นยังไงผู้รอบรู้ผู้รอบรู้ดีผู้รอบรู้ดีคืออะไรครับน้องๆ ผู้รอบรู้เนี่ยพอเข้าใจแต่ผู้รอบรู้ดีนี่อีหยังมาครับมาดูราชาใต้ดินราชาใต้ดินของผมดีกว่า จะย้ำทำไมเนี่ยราชาใต้ดิน มาปุ๊บยังไงครับผมราชาใต้ดินผมโอ้โหตีแรงมากราชาใต้ดินผมเปิดก่อนไปเลยครับหนึ่ง ล้านครับผม นี่เดี๋ยวเจอนี่ยิงธรรมดาไปก่อนครับยิงธรรมดา โอ้ย เออมาดิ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 โอ้โห ดูไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยครับผมแล้วดูดูนี่ดีกว่าดูราชาใต้ดินผมดีกว่าปั๊บปั๊บตีเคาน์เตอร์ไปล้านสามครับผมตีเคาน์เตอร์ไปล้านสามแล้วก็ skill มาล้านห้าไปเลยครับผมแบกไหวแบกไหวแบกแบกไหวอยู่แบกไหวอยู่แบกไหวอยู่ไอ้ไงตีไป ulti ไปฮิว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 ของแบบนี้มันต้องฮิวยังไงครับจะทำอะไรดีกระทุ้งมาเฉยๆไม่เจ็บไม่ยังไงตีสวนไปล้านสี่บับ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 ล้านสี่อีกทีหนึ่งจังหวะนี้ครับกาโลตีธรรมดาไปห้าแสนจังหวะนี้แล้วก็นี่ครับซอมบี้แมนผมยิงไปล้านเจ็ดเรียบร้อย เมื่อกี้น่าจะคลีนะเฮ้ยโอ้โห โจมตี เป็นออฟล่างมันโจมตีนะ เฮ้ยเสียดายเสียดายนี่แหละฮะเป็นไงเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันใช้ในโหมดไหนมันก็ยังโหดอยู่โอเคครับทิ้งท้ายไว้นะผมขอให้ข้อคิดนิดนึงนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่คิดว่าเอ้ยตัวนั้นมันไม่เก่งตัวนี้มันไม่เก่งคือผมอยากจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเราปั้นดีๆเนี่ยมันก็จะเก่งทุกตัวนั่นแหละมันอยู่ที่ meta มากกว่าว่าเราเอาตัวนั้นมาใส่ในทีมนี้แล้วมันจะเก่งขึ้นมาหรือเปล่าอย่างเช่นภูริพิซันเนอร์ผมเนี่ยคือตอนนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันอาจจะไม่เก่งอาจจะไปปั้นไปทำไมนะฮะนี่ครับแล้วก็เนี่ยราชาใต้ดินมันไม่เก่งจะปั้นไว้ทำไมคืออย่าลืมว่าเกมนี้เนี่ยโหมดต่อสู้บางโหมดนะบางโหมดมันแยกไว้ว่าทีมฮีโร่กับทีมปีศาจคือทีมปีศาจเราเนี่ยถึงมันอาจจะไม่ใช่ meta แต่ว่าเราก็ยังใช้เรายังใช้เล่นได้อยู่เพราะว่าตัวละครตัวดำพวกสายปีศาจมันยังไม่มาใช่ไหมพวกโกเคสึยุงแดงฟินิกซ์อะไรพวกเนี้ยมันยังไม่มาฉะนั้นเนี่ยตัวอะไรที่มันเก่งๆที่เราปั้นได้ใส่ได้เราก็ใส่ไปนะฮะผมไม่ได้แบบฝักฝ่ายแบบเอ้ยผมต้องเก่งแค่โหมดไหนโหมดหนึ่งเออแต่ผมอ่ะสามารถเก่งได้ทั้งสองโหมดอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไม่แน่นะครับคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะเห็นหน้าราชาใต้ดินเป็นครั้งสุดท้ายแล้วคลิปต่อไปผมอาจจะไม่ได้เจอเขาแล้วเขาอาจจะแบบมาจุติใหม่ในร่างที่พลังอาจจะน้อยกว่านี้แต่ว่าผมบอกไว้เลยนะครับว่ายังไงผมก็ไม่ย่อยทิ้งซะทีเดียวอ่ะยังไงในทีมปีศาจก็ยังต้องมีเขาอยู่นะครับสำหรับราชาใต้ดินเพราะว่ามันก็ยังโหดอยู่นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์กดคอมเมนต์กดทุกอย่างที่น้องๆกดได้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคนคนนั้นนะฮะคุณผมเห็นว่าคุณแบบกำลังขยันเพิ่มพลังเพิ่มพลังอยู่ก็ยังไงก็สู้ๆนะฮะผมเป็นกำลังใจให้ก็ถ้าเกิดคุณเข้ามาใกล้ผมเมื่อไหร่ผมก็จะยิ่งฉีกออกไปไกลแค่นั้นครับผมสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายจ้าว้าว